โยนิโสมนสิการ กุศล อกุศล ฝ่ายนครสามีผู้ครอบครองจิตตนคร ได้ค่อยๆมีจิตใจสงบจากความยินดียินร้าย มีจิตใจสว่าง เกิดความขมักเขม้น ไม่เฉยชาเกียจคร้าน และได้พบความสงบใจอย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน เป็นเหตุให้เกิดความชื่นชอบ เลื่อมใสในองค์พระบรมครูพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระศาสดาแห่งคู่บารมี เพราะเท่ากับได้ประทานความสุขพิเศษทางจิตใจให้เกิดขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ สมาธินิมิตต่างๆ ที่คู่บารมีนำมาพร้อมกับโยนิโสมนสิการ จากพุทธสำนัก ล้วนน่าดูน่าฟัง เมื่อดูและฟังแล้วใจสงบผ่องแผ้วมีสุข อยู่ห่างไกลจากพระองค์มากมาย ได้รับฟังเพียงบางสิ่งที่ประทานมา ยังให้เกิดความสุขถึงเพียงนี้ หากได้ไปเฝ้าใกล้ชิด หรือเสด็จมาโปรดในที่เฉพาะหน้า จะได้รับความสุขสักเพียงไหน เมื่อคิดไปดังนี้ ก็พอดีเหลือบไปเห็นคู่อาสวะ แอบโผล่หน้ามาดูแวบหนึ่ง จิตใจก็แวบออกไปถึงความสุขสนุกสนานต่างๆ ที่สมุทัยนำมาพร้อมกับสมุนทั้งปวง สมุทัยก็ได้สร้างสิ่งบันเทิงสุขให้เป็นอันมาก เป็นต้นว่า โรงหนัง โรงละคร ได้ส่งอารมณ์เข้ามาแสดงเป็นภาพต่างๆ อย่างภาพยนตร์ มีคนพากย์ชื่อว่า อโยนิโสมนสิการ แสดงภาคประกอบ ไม่แพ้ผู้แสดงภาพยนตร์ของคู่บารมี เรียกร้องเสียงหัวเราะเฮฮาได้มากมายจากประชาชน ทำให้บ้านเมืองสนุกสนาน ไม่เงียบเหงา ส่วนวิธีของคู่บารมี รู้สึกว่าเงียบสงบ ไม่เอะอะ ทำให้บ้านเมืองเป็นเมืองเงียบสงบสงัด จึงเกิดมีความลังเลสงสัยขึ้นว่า จะเลือกเอาข้างไหน ข้างหนึ่งสนุก แต่ไม่สบาย อีกข้างหนึ่งสงบ แต่ไม่สนุก ทั้งสองฝ่ายดูเหมือนจะมียิ่งหย่อนแตกต่างกันทำนองนี้ จะอย่างไรก็ดี ครั้นคู่บารมีสังเกตเห็นนครสามีเกิดความลังเลดังนั้น ก็รีบแสดงภาพเปรียบเทียบระหว่างบุคคลสองฝ่าย คือกุศลกับอกุศลคู่หนึ่ง สิ่งที่โทษกับสิ่งที่ไม่มีโทษคู่หนึ่ง สิ่งที่เลวกับสิ่งที่ประณีตคู่หนึ่ง สิ่งที่ดำกับสิ่งที่ขาวคู่หนึ่ง เปรียบเทียบกัน และโยนิโสมนสิการ ก็ได้แสดงภาคอธิบายชี้แจงโดยชัดเจน ว่าอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ คือตัวอกุศล อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ คืออกุศล เป็นต้น ครั้นนครสามีมองเห็นรู้จักหน้าตาของอกุศลเป็นต้น ก็เกิดความรู้ความเห็นขึ้นด้วยตนเองทันทีว่า พรรคพวกสมุทัยล้วนเป็นตัวอกุศล เป็นสิ่งที่มีโทษ เป็นสิ่งที่เลวและดำ ส่วนพรรคพวกคู่บารมีล้วนเป็นกุศล เป็นสิ่งที่ไม่มีโทษ เป็นสิ่งที่ประณีต คือดีและขาวสะอาด จึงมีจิตใจสิ้นสงสัยว่า ฝ่ายไหนจะดี ฝ่ายไหนจะเลว เกิดศรัทธาเลื่อมใสในองค์พระบรมครูยิ่งขึ้น ภาพเปรียบเทียบกับโยนิโสมนสิการผู้แสดงภาคนี้ เป็นเหตุให้วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยไม่แน่นอน หนีห่างออกไปทันที